Fission Reaction คือปฏิกิริยานิวเคลียร์ที่เกิดขึ้นจากการยิงอนุภาคนิวตรอนเข้าไปยังนิวเคลียร์ของธาตุหนักเช่นยูเรเนียม สองร้อยสามสิบห้า ทำให้นิวเคลียสแตกออกเป็นสองนิวเคลียส ซึ่งมวลอะตอมรวมที่หายไปจะกลายเป็นพลังงานและคายพลังงานมหาศาลออกมา นิวตรอนที่เกิดขึ้น สองถึงสาม ตัวจะมีพลังงานสูงจะวิ่งไปชนนิวเคลียสของอะตอมซึ่งอยู่ใกล้เคียงทำให้เกิดปฏิกิริยาต่อเนื่องแบบลูกโซ่ที่เรียกว่าปฏิกิริยาลูกโซ่ทำให้ได้พลังงานมหาศาลในระหว่างที่เกิดปฏิกิริยาโดยจะมีรังสีที่ถูกปล่อยออกมาด้วยหากเป็นโรงงานไฟฟ้าต้องมีการป้องกันที่ดีเพื่อไม่ให้มีรังสีออกมาถูกนำมาใช้ในโรงงานไฟฟ้าเรือดำน้ำเรือเจาะน้ำแข็งข้อเสียคือต้องอาศัยการจัดเก็บอย่างดีหากเกิดความผิดพลาดอาจทำให้เกิดการรั่วไหลของกัมมันตภาพรังสีได้ สอง ปฏิกิริยาฟิวชันเป็นปฏิกิริยาแบบเดียวที่เกิดขึ้นในดวงอาทิตย์เกิดจากการจับคู่อะตอมเพื่อสร้างพลังงานมหาศาลออกมาในรูปแบบของความร้อนคือนิวเคลียสของไฮโดรเจนสี่ตัวหลอมรวมกันได้นิวเคลียสของฮีเลียมอนุภาคโพซิตรอนมีมวลส่วนหนึ่งที่หายไปมวลส่วนที่หายไปเปลี่ยนไปเป็นพลังงานจำนวนมหาศาลเกิดขึ้นเมื่อธาตุเบารวมกันกลายเป็นธาตุหนักเช่นการรวมตัวกันของ Deuterium กับ Tritium กลายเป็นฮีเลียมกับนิวตรอนนิวเคลียร์ฟิวชันจะให้พลังงานต่อมวลมากกว่านิวเคลียร์ฟิชชันประมาณ สี่จุดหก เท่าเป็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นบนดวงอาทิตย์การควบคุมปฏิกิริยาฟิวชันทำได้โดยควบคุมการเกิดปฏิกิริยาให้อยู่ในบริเวณที่จำกัดและการใช้เชื้อเพลิงนิวเคลียร์ที่มีขนาดเล็กการสร้างเครื่องกำเนิดปฏิกิริยาฟิวชันยังอยู่ระหว่างการพัฒนาโดยความยากของมันคือที่อุณหภูมิสูงประมาณ สิบ ล้านองศาเซลเซียสแต่บนโลกเรานั้นมีความดันต่ำกว่ามากทำให้เกิดปฏิกิริยาฟิวชันต้องใช้อุณหภูมิที่สูงกว่า หนึ่งร้อย ล้านองศาเซลเซียสจนถึงวันนี้ยังไม่มีวัตถุใดบนโลกสามารถยังคงรูปอยู่ได้เมื่อสัมผัสกับอุณหภูมิสูงขนาดนั้นนักวิทยาศาสตร์ต้องหาทางแก้ปัญหาการกักเก็บก๊าซที่ร้อนจัด superheat gas หรือพลาสมาให้รวมกลุ่มกันอย่างหนาแน่นในสนามแม่เหล็กรูปวงแหวนหรือโดนัท และสำหรับท่านที่มีอุปการะคุณท่านใดอยาก